ฮะ โอ้ยเนาะ ให้ค่อยถ่ายคลิปเจ้าเน่ ให้ถ่ายถ่ายคลิปเจ้าเน่ปูนายจะไปทางไหนล่ะคะ เนาะ อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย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 จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนเร็ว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 ว้าย ตัวเองจะไปไหนแล้ว โอ้ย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 เนาะ จะไปไหนเนาะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ปูนาขาเกเซมาลู ปูอะไรอ่ะทุกคนดูสิ เห็นไหม โอ้ย ตัวลายลายนะปูทหารปูทหารหรือว่าปูอะไรทุกคน นี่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 ทุกคนดูนะ ปูอะไรเนาะนี่ปูอะไรเนาะ ไปทางไหน เฮ้ย เดี๋ยวก็เดินแน่ ตืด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 เนาะ อืมไปไปน้ำไปน้ำมาเร็ว มา ลงไปน้ำเร็ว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  ปฏิภาจะลงน้ำไปเร็ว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  ไปเร็ว ไปเร็ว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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แล้วทุกคนนี่เห็นไหม ไปแล้ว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 เนาะ ว้ายว้ายจะไปเสียงไหนเนาะ นี่นี่นี่ไปด้วยไปด้วยเร็วๆไปด้วยไปด้วย ไปด้วยเร็วไปด้วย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 ค่ะเนาะ จะไปทางไหนล่ะลูก เฮ้ยเดี๋ยวก็ถึงละแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งใกล้ละใกล้ละใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้น้ำขึ้นแล้วใกล้น้ำขึ้นละแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อย่าจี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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นไหมน่ะน่ะน่ะขึ้นแล้วครับนะ น้ำขึ้นแล้วครับนะ เห็นไหม น้ำขึ้นมาแล้วครับ ครับปูทะเลเนาะก็ไม่รู้เป็นปูอะไรนะคะทุกคน ก็ อืม ปูทะเลนะคะ รู้สึกว่าจะมี จะมีเจ็ดขาหรือเปล่าไม่มีแปดขานะปลาเนาะ <laughs> เนาะ ไม่มีเนาะขาหายไปไหนไม่รู้นะ นี่มีเจ็ดขานะทุกคนเนาะเหมือนจะ พิการอะไรนี่แหละนะมันปูเนาะ เนาะมีเจ็ดขาเด้ออันนี้มีสามเด้ออันนี้มีสี่เนาะ แม่นบออืม เนาะ ไปไปไป ไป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  เออไปแล้วลงทะเลไปแล้วเนาะ ไปเลยไปเลยนะ ไปเลยครับเนาะโอ้ยไปแล้วเนาะ ไปเลยไปเลยไปเลยเนาะ ไปแล้วลงทะเลไปแล้วนะปูเนาะ ไปแล้วครับนะ ไปแล้วครับเนาะ